สถานศึกษามีการสอนเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิต การเตรียมความพร้อม จัดแนวทางการจัดการเรียนรู้เพศศึกษารอบด้านในสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้เพศศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านไชยราชได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพศศึกษา ทั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดมาตรฐานของแต่ละกลุ่มสาระเป็นเกณฑ์ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมที่สามารถบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามความเหมาะสม จัดให้มีการเรียนการสอนตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่กำหนด โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตในสังคมได้ จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะชีวิต เช่น กีฬา ดนตรี และนาฏศิลป์ เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อให้นักเรียนได้ค้นพบความถนัดของตนเอง การพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งหลักสูตรที่จัดอบรมหรือหลักสูตรทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้สามารถสอนเพศวิถีศึกษา โดยเป็นไปตามพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช 2559 ครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ผ่านการอบรม สามารถให้คำปรึกษาเบื้องต้นเกี่ยวกับเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตได้ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อ คุ้มครองนักเรียนหรือนักศึกษา ให้ได้รับสวัสดิการทางสังคมตามพระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช 2559 โดยมีวิธีการดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีข้อมูลด้านต่างๆของนักเรียน เพื่อสะท้อนภาพรวมของนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. การคัดกรองนักเรียนหรือจัดกลุ่มนักเรียนเพื่อการเฝ้าระวัง ช่วยเหลือ และวางแผนช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ ตามความเหมาะสม 3. การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนโดยจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกับผู้อื่น 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือและส่งต่ออย่างชัดเจน แนวทางการประสานงานและส่งต่อผู้เรียนที่เผชิญปัญหาทางเพศ โดยวางแผนการดูแลช่วยเหลือ ประสานงานและส่งต่ออย่างเป็นระบบ จัดทำแผนผังแนวทางการช่วยเหลือวัยเรียนวัยรุ่นสำหรับโรงเรียนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล การจัดระบบดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อ คุ้มครองนักเรียนหรือนักศึกษา ให้ได้รับบริการด้านสุขภาวะทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ โดยมีแนวทางดังนี้ 1. สถานศึกษามีนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์อยู่ในสถานศึกษา ต้องไม่ให้นักเรียนออกจากสถานศึกษา เว้นแต่เป็นการย้ายสถานศึกษา ให้สถานศึกษาจัดให้มีระบบการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนหรือนักศึกษาซึ่งตั้งครรภ์ให้ได้รับการศึกษาด้วยรูปแบบที่เหมาะสมและต่อเนื่อง 2. อนุญาตให้นักเรียนดังกล่าวหยุดพักการศึกษาในระหว่างการตั้งครรภ์ การคลอด และหลังคลอด เพื่อดูแลบุตรตามความเหมาะสม และจัดการเรียนการสอนให้เกิดความยืดหยุ่นตามศักยภาพอย่างต่อเนื่อง 3. จัดให้มีผู้ให้คำปรึกษาโดยร่วมมือกับบิดา มารดา ผู้ปกครอง ซึ่งดูแลนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ในการให้ความช่วยเหลือและสร้างความเข้าใจสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม ทั้งนี้สถานศึกษามีหน้าที่อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสมกับนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์เพื่อประโยชน์ในการจัดระบบการเรียนการสอน 4. สถานศึกษาจัดให้มีช่องทางหรือวิธีการที่หลากหลายในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ รวมทั้งประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ จัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องให้เหมาะสมกับนักเรียน 5. กรณีที่มีความจำเป็นต้องส่งต่อนักเรียนให้ได้รับบริการอนามัยการเจริญพันธุ์ หรือจัดสวัสดิการทางสังคม สถานศึกษาจัดให้มีระบบการส่งต่อโดยประสานกับสถานบริการหรือหน่วยงานของรัฐ หรือหน่วยงานของเอกชนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักเรียนซึ่งตั้งครรภ์ได้รับบริการอนามัยการเจริญพันธุ์และการจัดสวัสดิการทางสังคมอย่างเหมาะสม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือ ส่งต่อ คุ้มครองนักเรียนหรือนักศึกษา ให้ได้รับบริการด้านสุขภาวะทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ โดยดำเนินการอย่างเป็นระบบตามแนวทางที่ได้วางไว้ การจัดการศึกษาให้นักเรียนหรือนักศึกษาที่ตั้งครรภ์ คลอด หลังคลอดด้วยรูปแบบที่เหมาะสมและต่อเนื่อง ระบบการเยี่ยมบ้านนักเรียนทั้งที่ตั้งครรภ์และไม่ตั้งครรภ์ จัดทำฐานข้อมูลการเยี่ยมบ้าน เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนดูแล ช่วยเหลือ แก้ไขปัญหาและพัฒนานักเรียนตามความเหมาะสมของแต่ละบุคคล การพัฒนาศักยภาพแกนนำนักเรียนหรือนักศึกษา ประชุมแกนนำนักเรียน จัดประชุมแกนนำนักเรียนเกี่ยวกับปัญหาด้านต่างๆ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหา จัดให้มีการเรียนการสอนที่ให้ความรู้ พัฒนาศักยภาพแกนนำ พัฒนาแกนนำนักเรียนเรื่องสุขภาพ การอบรมให้ความรู้เรื่องเพศวิถีและทักษะชีวิต จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น มุมเพื่อนช่วยเพื่อน ชมรม กลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อน มีการดำเนินงานกิจกรรม To be Number One ของโรงเรียนบ้านไชยราช จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น รูปแบบการดำเนินงานหรือนวัตกรรมด้านวัยรุ่นที่ชัดเจน การระดมความคิด โดยประสานความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน ในการติดตามดูแลให้คำปรึกษาแก่นักเรียน รวมถึงจัดการเรียนการสอนเพศศึกษา ให้นักเรียนได้เรียนรู้เหมาะสมกับวัยและให้ความช่วยเหลือได้ทันทีเมื่อนักเรียนเกิดปัญหา การกำหนดแนวทาง โดยแบ่งเป็น 2 ระดับ คือ 1. ระดับการป้องกัน โดยร่วมมือระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองในการดูแลเอาใจใส่นักเรียน ให้ความเชื่อใจแก่นักเรียน 2. ระดับการแก้ปัญหา โดยแนะนำบุคคลหรือหน่วยงานที่สามารถให้คำปรึกษาได้อย่างปลอดภัย จัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม รวมถึงแจ้งสิทธิในการเข้ารับบริการจากหน่วยงานพยาบาลของรัฐ การเตรียมการ โรงเรียนมีการวางมาตรการต่างๆ เช่น เตรียมหลักสูตร กิจกรรม เตรียมบุคลากร เตรียมงบประมาณ รวมถึงหน่วยงานที่รองรับการส่งต่อ เพื่อป้องกันและเตรียมพร้อมในการแก้ปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ ให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าการห้ามหรือกฎเกณฑ์ไม่ใช่วิธีการที่ดี เด็กควรเรียนรู้ในเรื่องการตัดสินใจที่ถูกต้องเหมาะสม และเด็กควรรู้ได้ว่าใครที่จะสามารถให้คำปรึกษาได้เมื่อเกิดปัญหา การปฏิบัติได้จริง ให้กำหนดกิจกรรมที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้และปฏิบัติได้จริง การปฏิบัติ ดำเนินการตามแนวทางที่ได้กำหนดไว้ การตรวจสอบ มีการนิเทศติดตามผลงานการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ เมื่อได้ดำเนินการตามแนวทางที่กำหนดไว้ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จดังนี้ 1. นักเรียนและครูแกนนำสามารถให้คำแนะนำช่วยเหลือแก่สมาชิกได้ 2. มีการดำเนินกิจกรรม To be Number One ของโรงเรียนบ้านไชยราช และ 3. มีการสร้างกลุ่มเพื่อนที่มีความรู้ความเข้าใจและทัศนคติที่ถูกต้องในเรื่องของเพศศึกษา พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อน น้อง หรือสมาชิกในโรงเรียนได้